เย่
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้มา คลินิกคุณหมอนะครับวันนี้มาคลินิกคุณหมอ ก็วันนี้มาตรวจอัลตราเรียกว่ามาอัลตร้าซาวด์ เป็นอัลตร้าซาวด์ 4 มิติเนาะใช่
โควิด
ก็คือเราจะมาดูพัฒนาการของลูกเราเนาะแล้วก็ มาดูนี่ด้วยเรียกว่ามาดูหน้าตาของ baby ที่อยู่ในท้องด้วยเนาะอะไรอ่ะ
วันนี้ก็
อ๋อ
25 สัปดาห์กับอีก 6 วันแล้ว
ใช่25 วี
นะคะ
6 วัน ก็น่าจะ
ก็ 6 เดือนกว่าๆเนาะ
ใช่ ประมาณ6 เดือน2 สัปดาห์ กำลังจะเข้าสัปดาห์ที่3นะครับ ก็ สัปดาห์ที่แล้วตัวโต นะ500 กว่า 500 กว่ากรัมเลยทีเดียว นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะขึ้นประมาณกี่กรัม แต่แม่ๆน่าจะ ตัวใหญ่อยู่
ต้องรอดูว่าป้าหมอจะสั่งให้ควบคุมน้ำหนักหรือเปล่า
จริงๆสั่งไปแล้วรอบหนึ่งด้วยซ้ำ <laughs> แต่ว่าแม่ๆคุมไม่ได้ โดนป๊าป๊าทักไปทีนึงแม่ๆเบะปากจะร้องไห้เลย
ไม่ได้หรอก โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ
คลินิกป้าหมอคลินิกป้าหมอนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลินิกแล้วกันเนาะ
Let's go.
ไป let's go.
มาครับ หลังจากที่ต้องสวัสดีก่อนไหม สวัสดีครับ
สวัสดีแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ เอาสวัสดีแล้วนะ ก็หลังจากที่ ไปอัลตร้าซาวด์4 มิติมานะครับ ก็ได้ผลมาดังนี้ จะบอกว่า 25 สัปดาห์ใช่ไหม 26 สัปดาห์
26 สัปดา
26 สัปดาห์ 4 วันนะครับ
ห์
ตอนนี้
ค่ะ
26 สัปดาห์ 4 วันนะ ตามใบของคุณหมอ เอ้ย GA น่าจะเป็น
ตอนนี้25 สัปดาห์ 6 วัน
ใช่ไหม
ใช่
แต่ดูตามใบนี้เป็น GA จะเป็น 25 สัปดาห์ 6 วันนะครับ แต่ว่า เอจที่ลงไว้ก็จะเป็น 26 สัปดาห์ 4 วัน อันนี้เดี๋ยวค่อยไปศึกษาอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
แต่เขาดูตามนี้แหละ ใช่ไหม ทีนี้ อัลตราซาวด์มา ถามว่าข้อดีของอัลตราซาวด์4 มิติเป็นไงบ้าง อันดับแรกเลยสบายใจพ่อแม่แน่ๆ เพราะว่าพ่อแม่ชอบ นะ <laughs> ถูกใจพ่อแม่แน่ๆ
ถูกใจ
แล้วก็ได้เสียตังค์แน่นอนนะครับ <laughs> นะครับ ก็แนะนำนะ ถ้ามีกำลังเนาะประมาณหนึ่งก็สามารถที่จะอัลตราซาวด์ได้นะครับ อย่างน้อย ถ้าไม่ได้ดูเรื่องของ รูปร่างหน้าตา baby อย่างเดียวก็ดูเรื่องของไอ้นี่ด้วย ความ พัฒนาการเนาะความสมบูรณ์
สมบูรณ์ ค่ะครบถ้วนครบ32 สัปดาห์
ใช่ใช่ก็จะได้ข้อนี้ไป เนาะแล้วก็ อัลตราซาวด์กันมาจนเสร็จแล้วนะครับ ได้รูปภาพมานิดหน่อย นะครับ ได้มาเดี๋ยวเขาจะส่งไฟล์ให้อีกทีหนึ่งนะครับทางคุณหมอไม่อนุญาตให้ถ่าย
นี่อันนี้คือ baby ของเรา นะคะ ลุงหมอแกล้งแกล้งไปทีนึงร้องจากเลย <laughs> ไม่ทันหรอ
เขย่าแรงเขย่าหมอมือหมอบอกว่า แกล้งซะหน่อยแกล้งซะหน่อย เพราะว่า เอามือมาปิดเอามือมาปิดแล้วมองไม่เห็น จึ๊ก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 ไปทีนึงโอ้โหร้องลั่นเลยอ่ะเป็นภาพแบบร้องเลยอ่ะ <laughs> ไอเราเห็นแล้วว่าเอ๊ะจะสงสารหรือจะหัวเราะดี <laughs> นะครับร้องจากเลย นะครับ ก็ได้ภาพมาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าชัดเจนอยู่นะ ผมว่าถือว่าใช้ได้อยู่
แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีการส่งไฟล์เพิ่มเติมมาทางไลน์อีกทีหนึ่งนะคะ
นะครับ ดีเลย ใช่ได้ใช่
จะเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็เป็นรูปภาพที่เหลือ อาจจะดูชัดเจนกว่าตรงนี้ เนาะ
ใช่ ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เขาแคปไว้นะครับ ประมาณนี้ จากที่ดูมาก็ เหมือนป้าตอนเด็กเลย แม่ลงความเห็นว่าได้จมูกกับปากของป๊าแน่นอน ใช่ไหม
ใช่เห็นชัดเจนเลยค่ะว่าปางเหมือนป๊าป๊าแน่นอนค่ะ จมูกก็ได้ป๊าป๊ามาค่ะ
<laughs> ส่วนอื่นเดี๋ยวค่อยมาแชร์กันอีกทีหนึ่งว่าจะแชร์ของป๊าป๊าหรือของแม่ๆไป เท่าไหร่บ้าง
ตอนนี้ก็หกเกือบเกือบหก เกือบเกือบ7 เดือนจะเข้า7 เดือนแล้ว แล้วครั้งหน้าถ้าเกิดว่าเรามีซาว 4D อีกเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ใช่แต่ว่าคุณหมออวยเยอะมากเลยว่า จมูกสวยมาก
สวยมาก
แล้วก็เล็บมือนิ้วมือใช่ไหม
จัง นิ้วมือ
ใช่บอกนิ้วมือสวยมาก ตอนนี้คือป๊าป๊าก็ ตั้งใจว่า7 ขวบเนี่ยป๊าป๊าจะให้มีแต่เพื่อนผู้หญิงละ
<laughs>
<laughs> นะครับป๊าป๊าคิดไปเองนะตอนนี้ นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะเรื่องอัลตร้าซาวด์ 4 มิตินะครับ ก็ข้อดีก็ข้อเสียไม่มีเนาะในความรู้สึกผมคือเสียอย่างเดียวเสียตังค์
เสียตังค์อย่างเดียวจบ
นะครับใช่เสียตังค์อย่างเดียวนะครับผมข้อ ไม่ได้เป็นข้อเสียแล้วกันเรียกว่าเป็นส่วนที่เสียแล้วกันนะ เสียอย่างเดียวเสียตังค์แต่ข้อดีก็ อย่างที่ผมบอกมันก็เยอะอยู่นะครับ เห็นหน้าลูกด้วยเห็นพัฒนาการลูกด้วยเห็นความผิดปกติของลูกด้วยอะไรเงี้ย แนะนำให้ทำเนาะถ้าเกิดสำหรับใครที่ เพิ่งมีน้องนะครับผมไปแล้วพ่อแม่ยุคโควิดครับผมไปแล้วครับ <laughs> ฟังแม่
บายบายค่ะ
บ๊ายบายครับผม